โอเคนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมเอง Ken Berg ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำคลิปที่นานพอสมควรนะผมยอมรับได้เลย แน่นอนว่า ผมเพิ่งได้ยินข่าวล่าสุด จริงๆก็ไม่เชิงล่าสุดแหละ มันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้นานมาก มั้งนะ <laughs> นะครับผม โอเค ซึ่งข่าวที่ผมได้มารับรู้หรือรับฟังก็คือเรื่องของการยกเลิกขายมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มี ABS นะครับผม ก็คือมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรุ่นแบบ standard อ่ะ ก็คือจะถูกยกเลิกขาย ซึ่งเขาบอกว่าจะมีผลในช่วง 1 มกราคม 2567 ส่วนรถที่เป็นรถเก่าหรือรถที่ก่อนหน้านั้นอ่ะ ก็คือไม่มีผล แต่จะไปมีผลกับรถรุ่นใหม่ๆซะแทน ซึ่งผมว่ามันก็ยังดีแหละ เพราะว่าถ้ามันเล่นย้อนหลังอะรถกูโดนอะ <laughs> ก็จะเข้าใจนะว่ารถผมมันเป็นรถที่ไม่มี ABS อะเราก็เข้าใจกันได้ ซึ่งเราจะมาพูดก่อนว่าระบบ ABS เนี่ยมันเป็นยังไงอะนะ คือ ABS เนี่ยมันจะเป็นระบบช่วยเบรกอะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ถือว่าดีอยู่นะผมว่า มันเป็นการแบบป้องกันรถไม่ให้ล้อล็อก เพราะว่าเวลาถ้าเราแบบเบรกหนักๆอะแล้วมันล้อล็อกขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งนี่เป็นเรื่อง basic แหละ ผมว่าทุกคนก็อาจจะรู้ หรือรู้แต่ก็ไม่ได้รู้มาก ก็ผมก็ไม่ใช่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้แต่ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้น ใช่ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่บางทีผมเผลอเบรกแรงอะ่ะ คือผมจะมักเบรกแรงตอนช่วงที่แบบอุบัติแบบช่วงแบบทางเปียกๆมั่ง หรือบางทีก็รถตัดขับหน้า เอ้ยรถตัดขับตัดหน้าแล้วกันนั่นแหละ คือผมเจอแบบนั้นบ่อย แล้วก็บางทีผมก็เคยบ่นกับตัวเองกันว่า คือก็รู้สึกเซ็งอยู่เหมือนกันว่าแต่เลือกทำไมวะคันนั้น เอารถที่มี ABS ไม่ง่ายกว่าเหรอ เพราะว่าตัวผมเป็นคนหนึ่งที่แบบมองว่ารถพวกถ้ารถที่มันมี ABS อะสำหรับผมคือมันปลอดภัยนะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนด้วย แต่ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็อยากให้มีติดรถกันทั้งนั้นแหละ ABS อะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันจะมีเรื่องของการขายรถที่ขายมอเตอร์ไซค์ที่มีรุ่น Standard และรุ่น ABS ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ก็พอแบบจะคุยกันได้อยู่แหละ มันก็พอแบบยอมรับกันได้เพราะว่าแบบราคารถ standard มันก็จะถูกกว่า ABS เพราะ ABS เนี่ยมันจะเพิ่มเงินไประดับหนึ่งถึงจะซื้อตัว ABS ได้ แต่พอมันเอารุ่น standard ตัดออกไป แล้วก็เอาแค่ เอาเป็นตัว ABS อะมาขายแค่อย่างเดียว ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบก็ต้องซื้อคันนั้นเท่านั้นอะแบบมันแบบเหมือนตัดเลยอะตัดการผลิตว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่มีนะไอ้ standard อะมึงต้องซื้อ ABS เท่านั้น แต่ผมว่าคนก็คงอยากซื้อแหละ คงน่าจะอยากซื้อจริงๆ แต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยผมว่า อาจต้องปรับให้มันลดลงมาหน่อย เพราะถ้าเอาจากความจริงอะ รถไม่มี ABS เนี่ย หรือพวกรถ standard เนี่ยเขาจะซื้อกันเป็นส่วนมาก เพราะมันราคาถูกกว่า ABS ด้วยซ้ำ แต่เรื่องนี้ผมไม่สามารถไปตัดสินใจได้หมดนะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบ ซื้อตัว ABS มาก็ได้ บางคนอาจจะซื้อ standard เพราะว่าเขาแค่ชอบ หรือว่าเขาแค่แบบไอ้นั้นอะไรยังไงก็เรื่องของเขาแล้วกัน ผมไม่สามารถตัดสินได้ทุกอย่าง แต่ผมแค่มองว่า ABS มันดีนะ คือต่อให้แต่สำหรับผมนะ ถ้าเป็นพวก110หรือ125เนี่ย อันนี้ผมว่ายังไม่ต้องก่อนก็ได้ ABS อ่ะ เฮ้ยไม่ได้ป่าวะเดี๋ยวแม่งโดนตัวลงเบาหรือกูนี่ แต่ รถจริงคือทุกรุ่นมันก็ควรมี ABS หมดแล้วกัน แต่ว่า110 125 150ยันตัวพันอ่ะ ผมว่าก็ควรมีอยู่แล้วแหละ มันก็สมควรจะมี แต่เรื่องของการ ที่แบบงบต้นทุนการผลิตมันจะสูง ซึ่งแน่นอนว่าถ้ายิ่งสูงขึ้นเนี่ย มันต้องขายแพงขึ้นเป็นธรรมดา แม่งเอ้ย โหใจจริงเลย แต่ว่าแบบ มันก็ต้องแล้วแต่คนด้วย เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะแบบ ไปตัดสินได้ว่าทำไมถึงแบบ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อยากได้รถที่มี ABS นะ เพราะว่ามันเป็นระบบเบรกที่สามารถแบบป้องกันล้อล็อกแล้วมันก็มีความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมา แต่ผมว่ามันก็เพิ่มขึ้นมาจริงๆแต่ถ้ามันขาย standard ออกไป ผมว่าก็อาจจะดีแล้วมั้ง ผมไม่สามารถตัดสินได้ แต่ก็ยังมีอย่างหนึ่งที่ผมคิดและสงสัยอยู่เหมือนกันว่า แล้วถ้าเกิดว่าสุภาพบุรุษผู้รักความเร็วเนี่ย เขาอยากแต่งรถขึ้นมา แล้วคิดว่าเขาจะเอา ABS ออกไหมวะ <laughs> อันนี้รู้สึกแบบอยากคิดแล้วคิดในใจเหมือนกันนะ ส่วนถ้าใครสงสัยว่าไอ้สุภาพบุรุษผู้รักความเร็วเนี่ยมันคืออะไร จริงๆก็คือเด็กแว้นนั่นแหละ แต่ผมขอเรียกที่มันสุภาพขึ้นมาหน่อย เพราะว่า ก็แบบ ก็กูอยากเรียกอะนะ จริงๆก็ได้มาจากแรงบันดาลใจจากช่องที่ชื่อว่าออยแล้วก็ลงท้ายด้วย CP แล้วก็เขาชื่อว่า ออย CP แหละ FC นะครับ โอเค ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณพูดถึงเรื่องข่าวของ การยกเลิกขายมอเตอร์ไซค์รุ่น standard แต่จะมีการขายรุ่น ABS อย่างเดียว ที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะ แต่ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยหรือที่รุ่นย้อนหลัง ตัวปี 2023 เนี่ยก็ไม่โดนกฎหมาย มามีปัญหา ก็คือมอเตอร์ไซค์กูก็รอด เพราะมอเตอร์ไซค์กูไม่มี ABS ฮะ แต่ก็นะผมว่า ถึงจะมีอ่ะ ต่อให้มันช่วย เรื่องความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งอ่ะแต่ผมว่านะ ถ้าเอาให้ดีกว่านั้นอ่ะก็คืออย่าขับขี่ประมาทเลยจะดีกว่า อันนี้ผมแค่พูดไปตามความรู้สึกที่คิดว่า อย่าขับจนประมาทอ่ะอย่าขับประมาทอย่าขับให้แบบเดือดร้อนคนอื่นอ่ะผมว่า มันเป็นอะไรที่สามารถทำให้ป้องกันอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้ช่วยมากหรอกแต่แค่ว่าแบบ มันอาจจะ ดีกว่าจะให้แบบมาพึ่งระบบ ABS ตลอดมันก็ไม่ได้เพราะบางทีถ้าเกิดมันล้อล็อกแบบ พอถ้าเกิด ABS ดันใช้งานไม่ได้ขึ้นมาแล้วโดนชนหรือมีอุบัติเหตุหรือรถล้ม ก็บาดเจ็บอยู่ดี ก็บาดเจ็บประมาณแบบผมแหละ ส่วนถ้าใครถามว่าแล้วทำไมผมจึงพันแขนนะผมไม่ได้เป็นไรหรอกผมแค่เจ็บข้อมือเฉยๆ คือข้อมือผมเนี่ย ไปเล่นบอลมาไปเล่นบอลแล้วไปเป็นนายประตูกันลูกบอลได้แต่ว่าเขาฝั่งนั้นเตะแรงไปหน่อย แล้วบวกกับว่าผมอ่ะดันเอามือข้างเดียวไปกันเพราะว่า มืออีกข้างนึงอ่ะ มันไปประมาณเนี้ยวุบ แต่เหมือนว่ามันอ่ะจะไปโดนมือขวาเป็นหลักมือซ้ายไม่โดนเลยนะ <laughs> โอ้ยแม่งเจ็บ แล้วผม ก็ถือว่าผมก็คงจะมีประมาณเท่านี้แหละ ก็คงต้องจบเพียงนี้นะครับผม แล้วก็ผมอาจจะกลับมาอัพคลิปแต่ไม่ได้บ่อยนะแต่ก็ยังมีอัพคลิปแน่นอน เชื่อใจได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าใครก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อีกเช่นเคยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ